วันนี้เป็นวันหยุดจัดห้องสตูดิโอ1วันค่ะ ขอบอกว่า ล้ามาก
มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ โดยปกติเราจะจัดห้องสตูดิโอทุกๆเดือน หรือก่อนจะเริ่มวาดภาพใหม่ทุกครั้ง เพราะเราจะได้จัดสีไปด้วย แต่ครั้งนี้เราอยากจะวาดภาพเหมือนขององค์พญานาคในแต่ละองค์ โดยใช้สีชอล์กและสีพาสเทล ซึ่งเราเองเนี่ยไม่ได้วาดมานานแล้ว สภาพก็จะค่อนข้างจะงงๆปนเปกันไปสักหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็มาผักชีโรยหน้าที่โต๊ะคอมกันสักนิดนะคะ ค่ะ สะอาดสุดก็ได้แค่นี้นะคะ ทำดีที่สุดแล้ว ขอบอกว่าเหนื่อยมากๆเลย เพราะว่าเหนื่อยมาจากไปงานอาร์ตมา2วัน ยังไงก็ ขอนอนหลับฝันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าตื่นขึ้นมา จะมาวาดภาพอะไรกันต่อดีค่ะ